รถธรรมดาแม่หอยมาซื้อหยังน้อมื้อนี้จ้า
โอ้ยซื้อแนวไปต้มข้าวให้ลูก
โอ้ยมาซื้อแนวกินอีกแล้ว <laughs> ฟ้าวก็เอารถแม่เดี๋ยวข่อยก็ถ่ายไปเรื่อยๆเจ้าก็เอารถถ่ายแม่พระเอกกันจ้า
เฝ้าเฝ้าอยู่เด้ แม่ไปเอกวันผู้งามเจ้าเฝ้า
แม่พระเอกว่าผู้งามมื้อนี้ถ่ายเอาเครื่องตัวแล้ว <laughs> เราบ่ได้แต่งตัวเราฟ้าว
ท่านได้อาบน้ำเฝ้าเฝ้าอยู่ซั่นน่ะ
เออ ฟ้าวก็ถ่ายเราขอถ่ายเราเราก็เอาไปรถแม่ข่อยคิดให้บ่เห็นแม่หอยมาจักเที่ยแม่หอยย้านโควิดติแม่หอย
เออย่านย่านโควิด
<laughs> เขาซาโควิดแต่ว่าบ่มีดอกจ้า
เขาจะ
เขาซาซื่อ
เขาเป็นหยังดอก
อืม
ย่านไปซะละ
แม่ตึมก็ขายคือเก่าพุ่นล่ะผักเต็มอยู่แม่หอยเรามาซื้อทางนี้มันมืดมันบ่แจ้ง
อ่า
เราสิมาเอาหยังแม่ เจ้าสิเอาบักฮวงบ่
บ่หมูหุ้งหลาย
โอ้เอาหยังเอาแครอท
เอาแค่เรา
เด้มานี่แม่หอย
ใส่ต้มเขา
ใส่กระซ่ามานี่
เอายาสิงสิสิไปตลาดดิอ่อนข้าวอยู่
เอา ไปตลาด
อ่า
ยังมาซื้อไปเฮ็ดกินก่อน เอามาเลยก็จิ้มใส่ให้ เอาสิไล่มื้อแลงแล้วบ่เห็นบ่แม่หอย
ไล่มาแรงล่ะ
เอาไล่มื้อแลงโดนๆแม่หอยเราจังมาเทื่อหนึ่งเลยขอถ่ายเราจักหน่อยกันจ้า <laughs> ถ่ายแม่พระเอกมื้อเช้าถ่ายพ่อไทยอยู่คราวหนึ่ง
จ้า เอายาสิ อ่า
ถ่ายพ่อพระเอกแม่นางเอกกันพระเอกก่อนเว้าผิดแล้วล่ะแม่เติมก็ได้ ดีใจหลายเราบ่ได้มาโดนแล้วแม่หอยเรายากนำลูกนำเต้าเรานั่นล่ะเราบ่ได้มา
ย่างน้ำลูกน้ำแต่
แก๊สยังบ่น้อว่านี่ล่ะบ่แม่นแก๊สหมดบ่น้อ
ว่าก็ว่าสิไปเติมอุดรอยู่สิไปซื้อของอุดรที่ว่าได้เติมเยอะ
เอาแม่หอยมาจับใส่เนี่ยก็จะเป็นผู้คิดเงินแม่หอยเรากำลังย่างหาอยู่
แก๊สไปก็สิหมดคือกันล่ะสิ้นโลกแล้ว
อืมเอาแม่หอยจับใส่เพียงที่เลขเขาอยู่ใส่เดี๋ยวแม่จะไปเบิ่งล่ะ
เนี่ยเต็มเจ็ดสิบ
แม่หอยหมูแปดสิบ
เจ็ดสิบ แปดสิบ
กระดูกเขาเป็นหยังกระดูกแปดสิบ
อันเนี้ยบด เนี่ยบดไหมแม่
เออเก็บเห็ดใส่หั่น
แปดสิบให้เจ็ด
แปดสิบ
อันนี้ก็หมูสามชั้น
อันน้ำเจ้ามันหยังหมูก็แปดสิบคือกัน
อันนี้อันเนี้ยบดได้แม่
เออเนี่ยบัวมันก็ซ้ำกันราคาเดียวกันเจ็ดสิบตาอันกระดูกนะแม่
เจ๊ บ่าค่ะเอาอันนี้
เอาฝ้าวหยิบใส่เด้อมันหันมันมีหมูสองอย่างเป็นร้อยหกสิบบาท
ค่ะอันนี้ยี่ห้า
อันเห็ดหอมยี่ห้า
อันนี้
หอมสิบบาท
หอมสิบบาทอันนี้แม่ได้เท่าไหร่
ท่านได้สั่งอยู่แม่เอาเอาสี่สิบบาทเลยดอกมันสิได้เครื่องโลพุ่นล่ะเอาสี่สิบ
ค่ะ แม่นี่นี่แน่นึง
อันนั้นสิบบาท
ค่ะ
ให้แม่หอยเราเก็บใส่เป็นผู้คิดเงินเราเปล่า <laughs> สิ
เฝ้าอยู่สิได้ไป
ทางสิไล่สดเราซื่อ
สิได้ไปไกล
เอาอันนี้สิบห้าบาทไหมแครอทพุ่นน่ะจักมาซื้อหยังแหน่บุญญาเราก็ได้บวกสิบห้าบาทแม่หอยเป็นสองร้อยหกสิบบาท
ค่ะ อืมโอ้ยอายะ ค่ะ
ผู้ใดเขาก็ย้านไว้ก่อนน่ะเนาะแม่หอยอืมไผสิบ่ย้านโควิดแต่ข้อยก็ย้านอยู่มันหั้งบ่มีดอกติ
แม่นเด้ แม่เต็มนี่ได้สองร้อย
จ้า สองร้อยหกสิบบาทแม่หอยเลาก็มาจ่ายเลาสิฟ้าวไปซื้ออั่นอาหารมาเฮ็ดให้หมอลำ
อ่า <laughs> เข้า
เลากินมื้อแลงนี่เลาสิไลฟ์สด
อ่า
จ่ายมาสามร้อยติแม่รึเท่าใด
บ่อัน
จ่ายเท่าใดมาว่างหั้น
สองร้อยอันใบห้ากับใบเศร้า
โอ้สิทอนสิบบาท
ทอนสิบบาท
แม่ค้าก็หลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะ
เอาขอบคุณมากเด้อแม่หอยเด้อจ้า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่พระเอกนกพงศกรจ้า เสียงวิหคเพิ่นก็ลำคือเก่านั่นล่ะเลาสิเมียแล้วเดะนี่นี่เพิ่นสิไลฟ์สดมื้อแลงเอาหอยข้อยว่าสิเอาขนมให้เจ้าอยู่อย่าฟ้าวไปแม่ตึมก็ขายของคือเก่าหั่นล่ะของก็ได้ขายซุอย่างนั่นล่ะ
ซ้อมเต้นได้ไว้กัน
เขาเฮ็ดหยังก็จะเว้าแหน่จักหน่อยแหน่
บ่เขาซ้อมมันเต้นมันผู้เดียวแจกอาไม่ก็เลยสิต้มเขาใส่หม้อไว้นั่น
โอ้เพิ่นสิซ้อมมื้อแลง
ซ้อมอย่างนี้ละซ้อมมัน
เอ้าคือซ้อมแต่เช้าแท้แม่
บ่เขาแจเพลงไหมก็เลยซ้อมจังซี่ล่ะซุมื้อ
ติ
ค่ะ
โอ้เขาซ้อมซุมื้อส่ำนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาซ้อมมื้อละจักเที่ยแม่หอย
แม่เต็ม โอ้ยซ้อมมื้อละมื้อแลงก็ซ้อมอีก
โอ้
ก่อนสิกิน
ขอบคุณแม่หอยมากนะจ๊ะแม่ตึ๋ม
ค่ะ
ชาแนลจ้าพุ่นเลาเมียแล้วแม่หอยเห็นแต่ก้นเลาพุ่นน่ะย่างเมียแล้วเลาฟ้าว
ไอ้นมนมน้อยสีฟ้าเหลืออยู่สอง
ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ตึ๋ม ชาแนลเป็นผู้อัดจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ตึ๋มแหน่
แม่เอาเพิ่มบ่ครับ
จ้าแม่หอยเอ้ยพุ่นเลาเมียแล้วเราไปขี่จักรยานเลาพุ่นน่ะกำลังไปอยู่พุ่นน่ะ